ข่าวดีแชร์ได้ ใครเคยเห็นคลิปทำอาหารจานใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบนี้บ้าง บอกเล่าเรื่องราวดีๆกับข่าวดีแชร์ได้ วันนี้เป็นเรื่องของเอิร์ธอาร์ม 2 พี่น้องเสียงเหน่อเชฟอาหารจานยักษ์ที่อยากสร้างสรรค์เมนูเพื่อทุกคน โดยจุดเริ่มต้นของพวกเขาก็เริ่มมาจากคุณอาร์มที่หลงใหลการทำอาหารของคุณยายมาตั้งแต่เด็ก พอโตขึ้นเลยร่วมมือกับคุณเอิร์ธพี่ชาย เปิดเพจสอนทำอาหารด้วยสำเนียงเหน่อราชบุรีที่ดูอบอุ่นทำให้กลายเป็นที่ถูกใจของโลกออนไลน์ และหันมาทำอาหารจานไซส์ยักษ์ใหญ่ เพื่อแจกจ่ายให้กับคนในละแวก ทั้งคุณลุงคุณป้าคนไร้บ้าน หรือแม้แต่ปิ้งหมูกระทะเลี้ยงเด็กทั้งโรงเรียน ก็เคยทำมาแล้ว ใครจะคิดว่าจากความชอบการทำอาหารในห้องครัวของตัวเอง ได้เปลี่ยนสองพี่น้องธรรมดาให้กลายเป็นฮีโร่ปราบภัยหิว ให้กับใครอีกหลายคน และสร้างรอยยิ้มให้กับโลกโซเชียลจนมีผู้ติดตามหลักล้านคนไปแล้ว ต้องขอบคุณเรื่องราวดีๆ ให้เราได้สร้างแรงขับเคลื่อนบนหน้าไทม์ไลน์แบบนี้ เพราะเรายังเชื่อว่าสังคมที่ดีส่งต่อได้ง่ายๆ เพียงแค่ปุ่มแชร์ และจากปุ่มแชร์ก็จะกลายเป็นแรงบันดาลใจไม่รู้จบ หากใครมีเรื่องราวดีๆ ที่อยากบอกต่อก็เข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยที่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อย่าลืมมาเล่ากันเยอะๆนะ